โอ้นี่ครับใครอยากได้พันธุ์หญ้าแพงโกล่านะ นี่ติดต่อพี่เขาได้เลยเบอร์อยู่เสื้อเลยครับหลังเสื้อเลย โอ้ แค่หัวเข่าเยอะนะพี่เนี่ย
ใช่เนี่ยไล่80 90 100ก้อนเนี่ย
โอ้โห
ที่ผมบอกให้ดึงดูเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ครับ
มันยังไม่สุดนะเนี่ย
อ๋อ
มันลาม เนี่ยอย่างเงี้ยเกือบ100ก้อนเนี่ย ต่อไร่อะ แล้วหญ้านิ่มด้วยนะไม่ใช่หญ้าแข็ง
นะ
หญ้ามันถึงปุ๋ยถึงน้ำ เนี่ย
กี่ไร่เลยพี่
35ไร่นู่นด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย
<laughs>
35ไร่ เนี่ย
อันนี้ลงได้วันไหนเนี่ย
ประมาณสัก15 ถึง 20เนี่ย
ดินข้างล่างมันแห้งแล้วนะ
นี่มันแห้งแล้วแต่ผมรอชายคูไง
อ๋อมันมีของ
อย่าให้มันแข็งตรงนี้มันแห้ง
อ๋อเวลาตัดเราก็ต้องเอารถไปชายคูก่อนนะ
ใช่ ใช่ไม่ถึงว่าหลักการเก็บให้ง่ายให้ไวคือเราต้องการ ให้ดินไม่เละ
อืม
เพราะผมใช้รถใหญ่ทำงานหมด เผื่อ6 ล้อลงเก็บเลย6 ล้อ 10 ล้อ
สวยด้วยโอ้โห
ไอ้ที่เขาบอกว่าหนาของเขา40 50ก้อนไม่หนาอีเนี่ย
นี่หนากว่าอีก
เป็น100ก้อนต่อไร่อะ เดินแล้วมันจะมีความนุ่มๆเห็นไหมล่ะ
เออ
นุ่มๆนุ่มๆ
หนูเข้าไหมเนี่ยพี่
ไม่มี หนูมันจะเป็น ชายริมเฉยๆมันไม่เข้าไปนอนลึกๆมันวิ่งไม่ไหวมันติดต้นหญ้า
อืม
ต้นหญ้ามันที มันจะมีข้างๆคันนาข้างๆถนนนิดหน่อยนั้น
วันนี้ไปตัดแปลงไหนก่อน
ก็แปลงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดู
ได้ได้เดี๋ยวผมไป ตามไปถ่ายคลิปด้วย